ฝึกเป็นคนใจกว้าง เพราะพระเจ้าอยากจะกระหน่ำพระพรมาให้ จงให้เขาแล้วท่านจะได้รับด้วย และในตักของท่านจะได้รับตวงด้วยทนานถ้วนยัดสั่นแน่นพูนล้นใส่ให้ เพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใด พระเจ้าได้ทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น ลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 38 การทำสิ่งดีๆให้กับทุกคนที่พบเห็นอาจย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่เราสามารถทำสิ่งดีหรือให้สิ่งดีกับคนบางคนได้เมื่อเขาต้องการ สังเกตจากทารกที่เริ่มหยิบของได้ พูดได้ ก็จะมีความรู้สึกหวงของ แต่เมื่อมีผู้ใหญ่ที่ฝึกให้ทารกแบ่งปัน จิตใจของเขาก็จะเริ่มมีการแสดงออกของการให้ พ่อแม่ได้เริ่มปลูกฝังสิ่งที่ดีลงไปในจิตใจของทารก เขาก็จะเริ่มคิดถึงคนอื่น เช่น พี่น้อง และเติบโตเป็นคนจิตใจดี เป็นการสร้างคุณค่าที่สร้างสรรค์ ไม่เป็นคนใจแคบในภายหน้า การให้เป็นคุณค่าแก่ผู้รับ ช่วยให้สิ่งที่ขาดแคลนของฝ่ายรับได้ถูกเติมเต็ม หรือช่วยเขาได้ทันเวลา พระเยซูก็ทรงสนับสนุนให้เป็นคนใจกว้าง คำว่าใจกว้าง มีความหมายตรงกับคำว่า เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ กรุณา โอบอ้อมอารี ใจบุญ ไม่เห็นแก่ตัว ซึ่งก็คือการแสดงออกทางภายนอก ความใจกว้างยังรวมไปถึง การอดทน การให้อภัย ความอดกลั้น การยอมที่เป็นท่าทีภายใน การกระทำและท่าทีเหล่านี้ข้างต้นเป็นสิ่งที่พอพระทัยพระเจ้า และค่าตอบแทนจะมาจากพระเจ้า พระองค์เองจะทรงมอบค่าตอบแทนที่มากมายนับไม่หมด พระเจ้าจะเป็นผู้ตวงให้ด้วยพระองค์เองให้เรา ด้วยทนาน ที่แปลว่า ตะกร้าชนิดหนึ่ง ที่พระองค์ยินดีและเต็มพระทัยประทานให้ แบบยัด สั่น แน่น พูนล้น ให้กับเราที่เป็นคนใจกว้าง ดังนั้นให้เราเป็นคนใจกว้างทั้งการกระทำภายนอกและท่าทีภายในจิตใจของเรา และคาดหวังการตอบแทนจากพระเจ้าจะดีที่สุด และพระองค์ก็เฝ้าดูการให้สิ่งดีของเราแก่ผู้อื่น ทรงเตรียมที่จะอวยพรเราอย่างเกินความเข้าใจของเรา อาเมน คำอธิษฐานทูลขอ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอทรงขยายหัวใจของลูกให้กว้างขวาง ให้ลูกมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และไม่เห็นแก่ตัว ขอประทานความเมตตาแก่ลูก เพื่อลูกจะเมตตาต่อคนอื่นๆ เหมือนที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูก ขอประทานใจที่งดงามให้กับลูกเหมือนกับพระองค์ ขอขยายใจของลูก เพื่อลูกจะมีพื้นที่ที่จะรองรับพระพรมากมายจากพระองค์อย่างไม่หวาดไม่ไหว ลูกเชื่อว่าพระองค์จะกระหน่ำพระพรมามากมายให้ ลูกเชื่อวางใจพระองค์ ขอให้ลูกเป็นผู้ให้ที่ดีเหมือนกับพระองค์ ลูกกราบอธิษฐานทูลขอในพระราชนามอันยิ่งใหญ่ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรแก่ท่าน บทความโดยศาสนาจารย์ดร.สมหมายแสงสว่างสัจกุล
อ่านโดยลัคนาบุญบุตร